เราพาชีวิตของพวกเรากันเองนะครับ ไปให้ถึงสภาพดีขาขึ้นกันดีกว่า ญาติที่รักทุกท่านครับ สภาพขาลงคืออะไร นึกภาพที่สภาพเศรษฐกิจของโลกเป็นขาลง สภาพเศรษฐกิจของบ้านเมืองเป็นขาลง โอ้โห มีหลายคนลำบาก แน่นอนครับ สภาพเศรษฐกิจเนี่ยมีปัจจัยเยอะแยะ อย่างเช่นปัจจัยที่สำคัญนะครับ สมมุติมีประเทศหนึ่งนะครับ เริ่มมีคนในวัยหนุ่มสาวเยอะนะครับ มีค่าแรงต่ำนะครับ ก็จะมีเงินลงทุน มีโรงงานจากต่างชาติเนี่ยมาเปิดเยอะแยะมากมาย เพราะว่าตลาดในประเทศก็ไม่ใช่น้อย แถมมีโอกาส มีเขาเรียกว่ามีบรรยากาศการลงทุนที่ดี มีเงื่อนไขพิเศษให้ ทำให้สามารถส่งออกแล้วได้เปรียบ ก็จะมีเงินลงทุนมาลงทุนเยอะนะครับ คนในบ้านเมืองก็เริ่มได้จับจ่ายใช้สอย เริ่มมีเครดิต ได้กู้มากขึ้นมากขึ้น แต่เงินกู้เนี่ยไปถึงระดับหนึ่งมันจะ มันจะมีขีดจำกัดของมัน ก็คือดอกเบี้ยมันมันก็เป็นเงาตามตัวถูกไหมล่ะครับ เมื่อกู้ไปถึงระดับหนึ่งมันก็ชนเพดานนั่นแหละนะครับ ทุกท่านครับ ไปถึงจุดหนึ่งเนี่ย แน่นอนครับ คนมีเงิน ก็ก็โดนผลกระทบเหมือนกันนะ แต่ก็จะยังโชคดีว่ามีเงินเยอะ แล้วก็มีเขาเรียกว่ามีช่องทางในการทำมาหากิน แต่คนที่เป็นหนี้อยู่แล้ว แล้วเศรษฐกิจเริ่มฝืดเคือง นั่นแหละครับ สภาพขาลงเนี่ยก็จะปรากฏกับทุกคน นี่ยกตัวอย่างสภาพเกี่ยวกับการเงินและเศรษฐกิจเนาะ แต่ถ้าเกี่ยวกับสภาพจิตจิตใจร่างกายชีวิตล่ะ ผมไม่ได้อวดเก่งนะครับ แต่ผมเชื่อมั่นว่า เมื่อพวกเรารู้จุดรู้ช่องของมัน แล้วเรามารวมตัวกัน เพื่อสร้างสภาพชีวิตดีขาขึ้น มันจะง่ายกว่าทำคนเดียว ผมยอมรับว่าผมค้นหาคำตอบมานานว่าทำยังไงนะ ตัวผมเองถึงจะดีขึ้น ครอบครัว ชุมชนหน่วยงาน สังคมบ้านเมือง โลกทั้งใบ สายพันธุ์ของพวกเราก็คือสายพันธุ์คนเรานี่แหละนะครับ ถึงจะดีขึ้น รวมถึงวังวนกรรม สายทานแห่งชีวิต วัฏจักรชีวิตเนี่ย ที่เราเวียนว่ายตายเกิดเนี่ย เราถึงจะดีขึ้นและได้รับรางวัลจากมัน แน่นอนครับมันคือนิสัย มันคือวินัย มันคือสติปัญญา มันคือความเข้าอกเข้าใจกัน มันคือการที่เราสามารถมาพัฒนาการรักรู้สึกดี และดีต่อกันได้ แต่จุดสำคัญจุดหนึ่ง ญาติที่รักทุกท่านครับ ทุกคนเนี่ย คนเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตพิเศษ การเรียนรู้ของคนเนี่ยมหัศจรรย์ ผมจะยกตัวอย่างให้นะครับ มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งคุณพ่อคุณแม่เป็นห่วงเธอมาก เธอไปคือไปติดจอไปติดเกมในมือถืออะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วพ่อแม่ก็เป็นห่วงก็เลยบอกว่าเนี่ยไม่ไม่ไหวแล้ว ก็เลยพาลูกไปฝากในสถานที่แห่งหนึ่งที่เขามีกิจกรรมปามีด ยิงธนู แล้วก็ยิงปืนอะไรพวกนี้นะครับ ผมว่าเธอคงไม่ชอบหรอกแต่เมื่อ คือเด็กอะนะครับปล่อยให้เขาอยู่กับมือถือเขาก็ตื่นตาตื่นใจไปกับมือถือเขาก็ติดมือถือไปแต่ จอมันเล็กๆแค่นั้นน่ะมันไม่สร้างสรรค์แต่พอเด็กได้ไป คือสมองเขาได้ทำงานร่วมกับมือ มีสมาธิด้วยนะครับพวกปามีดยิงธนูปาเป้า เธอก็พัฒนาไปจนกลายเป็นนักกีฬา ของทีมชาติอะ ยิงธนู สามารถไปดูได้ในรายการซูเปอร์หนึ่งร้อยอ่ะซูเปอร์ฮันเดรดนะครับ ออกเป็นรายการทีวีไทยนี่แหละ นะครับผู้ใหญ่ใจดีจัดให้อะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ก็ลองไปดูนะครับซูเปอร์ฮันเดรดนะครับ เด็กผู้หญิงอีกคนนึงครับ เธอ เห็นพ่อแม่เนี่ยเป็นหนี้ เพราะว่าไปค้ำประกันคนที่หนีหนี้คือไปค้ำประกันเขาแล้วเขาหนีหนี้เธอก็อยากช่วยพ่อแม่เธอเริ่มต้นด้วยการไปเก็บขยะขายนึกภาพเด็กประมาณสิบขวบแล้วกันนะครับ ไปเก็บขยะอย่างผมเนี่ยไปเก็บก็คงแป๊บเดียวคงเลิกอ่ะแต่เธอเก็บไม่เลิกแล้วเธอไปติดต่อร้านค้ายกตัวอย่างเธอพัฒนามูลค่าให้กับขยะก็คือเธอไปติดต่อว่ากระเช้าที่เขามาทิ้งเนี่ยเธอจะแบบทำให้ดีแล้วไปติดต่อร้านค้า เธอก็ขายขยะได้ได้ในราคาที่แพงขึ้น เธอพัฒนาการค้ามาตามลำดับน่าจะมีการค้าออนไลน์ด้วยผมว่าน่าจะประมาณสิบปีนะ เธอกลายเป็นอายุน้อยร้อยล้าน ญาติที่รักทุกท่านครับ คนเราเนี่ย นึกดูครับ เด็กผู้หญิงคนนั้นเทียบกับเด็กอีกหลายๆคน ผมไม่ได้บอกให้มองเชิงเปรียบเทียบ แต่การที่เราสามารถหาจุดที่ใช่ ในการ เติมของดี เติมความสามารถเติมโอกาสให้กับชีวิตของเราเอง เราไม่ได้เก่งมาตั้งแต่เกิด วันแรกที่เราจะไปหาช่องทางดีๆให้กับชีวิตเราอาจจะไม่เจอ แต่เด็กหญิงคนนั้น แต่ละคนนะครับ ที่เขาประสบความสำเร็จเป็นลิซ่าแบล็คพิงค์เป็นคริสเตียโนโรนัลโดนะครับเป็นเด็กผู้หญิงที่เก็บขยะ เป็นอายุน้อยร้อยล้านเป็นนัก ยิงปืนนะครับทีมชาติไทย ทุกท่านครับ ทุกอย่างมันต้องใช้เวลานะครับแต่ผมไม่ได้บอกว่าให้ญาติเนี่ยใช้เวลาสามปีสี่ปีห้าปีนะครับ ผมได้ทำการบ้านในวิดีโอท้าทาย หมายเลขหนึ่ง ถึงหมายเลขแปดมาเรียบร้อยแล้ววิดีโอนี้เป็นวิดีโอหมายเลขเก้าผมอยากเชิญชวนญาติทั่วไทยครับอย่างตัวผมเองดีไม่ได้ครับแต่ผมท้าทายตนเองมาตามลำดับ ว่าทำยังไงนะถึงจะเจอคำตอบที่เป็นมั่นเป็นเหมาะ ที่จะพาตัวผมเองเนี่ยจากสภาพทั่วๆไป ไปถึงสภาพที่มัน มันดูดีกว่านี้ มันทำให้เรามีชีวิตที่สบายได้ง่ายกว่านี้เช่นมีสุขภาพที่ดีขึ้น มีอิสระทางการเงิน มีพวกพ้องมีสังคมที่ดีขึ้น มันเหมือนกับคนอพยพกลายเป็นเจ้าสัวสร้างเขาเรียกว่ากลไกในการดูดซับ รวยมหาศาล ในขณะที่ คนส่วนใหญ่เนี่ยเป็นหนี้กันผมไม่ได้บอกว่าจะต้องไปเปลี่ยนให้เจ้าสัวเป็นคนจนเอาเงินมาให้ คนทุกคนนะครับที่เป็นหนี้ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับแต่ผมบอกว่าพวกเราครับ เราอาจจะไม่สามารถร่ำรวยได้ขนาดนั้น เราอาจจะไม่สามารถดีได้เองขนาดเจ้าสัวขนาดนั้นนะครับ หลายๆคนที่เก่ง เราไม่สามารถเป็นลิซ่าแบ็คพิงค์เป็นคริสเตียโนโรนัลโดได้ทุกคน แต่การที่เรามารวมตัวกันแล้วมีชีวิตที่ดีขึ้น เราสามารถพาชีวิตของเราจาก ระบบ กลไกกลเกมการเงินของโลกแบบนี้ อำนาจของโลกแบบนี้ มันเหมือนกับคนเราเนี่ยถามว่าทั้งหมดคืออะไร คนเราเกิดจากความอยากความต้องการ แล้วเราก็พัฒนาเครื่องมือ มาสนองความอยากความต้องการของเราไม่ไม่ใช่ไม่ว่าจะเป็น ความอยากในเรื่องของการกินอยู่การมีชีวิตรอด ความกลัวความไม่รู้ ความอยากในเรื่องของเรื่องเพศนะครับ เครื่องมือหลักที่คนเราใช้คืออะไรครับ ลองคิดดูนะครับ ก็คือ เงินและอำนาจนะครับ เราใช้มาเพื่อสนองความอยากของเราเหล่านี้ มันก็จะกลายมาเป็น เครื่องมือกลไกการบริหารจัดการรูปแบบต่างๆ แต่ทุกท่านครับ มันก็มีทั้งดีและไม่ดี มีทั้งความเมตตา มีทั้งการที่เราให้เรารักษา เรากลายเป็นสังคม เรากลายเป็นคนไทยด้วยกัน เรากลายเป็นคนในโลกด้วยกัน หลายๆชาติก็รวมกลุ่มกันเป็นสภาพยุโรป เป็น สมาคมอาเซียนนะครับ ประชาคมอาเซียนอ่าถ้า ถ้าจำไม่ผิด ถ้าพูดผิดก็ ขออภัยด้วยนะครับ ผมกำลังบอกว่าอะไรครับ ทุกท่านครับ เรามีการรวมทีมกันได้เป็นปกติ เรามีช่องทาง แต่ช่องทางที่จะทำให้เรานะครับ มีสภาพที่ดีขาขึ้น สภาพชีวิต สภาพการเงิน สภาพทุกอย่างเนี่ย ดีขาขึ้นจากสภาพปัจจุบันเนี่ย ผมเองได้ทำคำตอบ ไว้แล้วนะครับ ในวิดีโอก่อนหน้า และ จากการที่ตั้งใจค้นหามาตามลำดับ ทำให้ผมค้นพบคำตอบแบบบ้านๆ ซึ่งลองได้เองทุกคน แต่จุดสำคัญที่สุดก็คือทุกคนมีดีครับ ทุกคนสามารถค้นหาคำตอบได้เอง ผมอยากให้ท่านนะครับ ลองไปค้นหาคำตอบด้วยตนเองก่อน โดยนะครับ เพื่อเพิ่มโอกาสให้ญาติทั่วไทยได้ลอง ผมจึงทำวิดีโอหมายเลขเก้านี้ เป็นวิดีโอแนะนำ ที่จะบอกต่อแนะนำไปบ้าง หรืออาจจะบางท่านก็เป็นบ่อยๆตลอดนะครับ ถ้าท่านช่วยได้ก็ช่วยนะครับ ภาพมันเป็นอย่างนี้ครับ การที่ญาติทั่วไทยของเราเนี่ย สามารถเป็นทีมที่รักกันดี ไปด้วยกันได้ดีนะครับ มีความสามารถในการทำมาหากินได้ดีนะครับ พัฒนาสินค้าและบริการนะครับ พัฒนาภูมิปัญญาในการใช้ชีวิตนะครับ ทำให้เราเนี่ยหลายๆกลุ่มหลายๆคนเนี่ย สามารถ ที่จะไปแข่งขัน ในในตลาดโลกได้ พูดง่ายๆอย่างนี้แหละ นะครับ การที่โอกาสอย่างนั้นจะเกิดขึ้นก็คือ ญาติสามารถบอกต่อวิดีโอนี้นะครับผมหวังพึ่งการบอกต่อผมหวังพึ่ง การเข้าถึงช่องทางดีๆ หวังพึ่งการร่วมเข้าถึง ร่วมพัฒนาช่องทางดีๆร่วมกัน ของญาติทั่วไทยซึ่งจะกระจายไปเป็นแต่ละคนแต่ละกลุ่มนะครับ ทำเถอะครับ ขอให้ เขาเรียกว่าอะไรครับก็คือเรามีการอัดฉีดด้วยเม็ดเงินนะครับแต่ครั้งนี้นะครับ เป็นการพึ่งการที่ญาตินะครับ ไปพึ่งพา ร่างกายและจิตใจของเราเองดุจนะครับ เด็กหญิงซึ่งกลายเป็น นักยิงธนู เด็กหญิงซึ่งโอ้โหเธอเธอไม่ได้ร่ำรวยแต่เธอกลายเป็นอายุน้อยร้อยล้าน ผมไม่ได้บอกว่าทุกคนจะต้องเป็นลิซ่าแบ็คพิงค์เป็นเด็กหญิงคนนั้น เป็นดุจคนอพยพแล้วกลายเป็นเจ้าสัวกันทุกคนไม่ได้บอกอย่างนั้นแต่ผมบอกว่ารูปแบบของการทำให้ชีวิตดีขึ้น มีหลากหลาย เมื่อเราเจอนะครับอย่าไปยอมนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้อย่าไปยอมจนกว่าจะเจอคำตอบที่ใช่ซึ่งผมเองก็ไม่ได้กัก เพราะวิดีโอนี้เป็นวิดีโอหมายเลขเก้าแต่วิดีโอก่อนหน้านั้นผมก็ได้บอกเท่าที่ค้นค้นพบเท่าที่ตัวผมเองเนี่ยค้นพบก่อนหน้านั้น และในวิดีโอต่อๆไป ก็จะบอกในสิ่งที่ค้นพบ ในสิ่งที่ง่าย ในการแปลสภาพ เป็นสภาพที่ดีขาขึ้น จุดที่น่าสนใจน่าเป็นกำลังใจที่สุดก็คือในวันแรกที่เราไปเจอเนี่ย มันจะในระดับหนึ่งสมมติว่าเรารู้สึกว่ามันดีขึ้น เหมือนกับคนที่ไปเริ่มออกกำลังกายแล้วดีขึ้น แต่เมื่อมันดีขึ้นระดับหนึ่งแล้วเนี่ยระดับของการดีขึ้นเนี่ย curve ของการดีขึ้นเนี่ยมันจะยกระดับสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องตรงจุดนั้นแหละมันจะกลายเป็นรางวัล ทุกท่านครับ ไม่ต้องเชื่อผมนะ แต่คนที่ ก้าวผ่านอุปสรรคของการลองของการเริ่มต้นในระยะแรกซึ่งมันแทบจะไม่เห็นผลเนี่ย คนที่เติมเต็มความพร้อมลดอุปสรรคลด ข้ามผ่านอุปสรรคขวากหนามต่างๆอย่างต่อเนื่อง เราจะแข็งแกร่งขึ้นเราจะมีการเรียนรู้ที่ดียิ่งขึ้นเราจะมีความพร้อมที่ดียิ่งขึ้นเนี่ยพอไปถึงจุดหนึ่งมันจะเป็นลักษณะของการก้าวกระโดด อยากให้ญาตินะครับไม่ต้องเชื่อผม ท่านท่านอาจจะไม่ลองทำสมมุตินะตัวท่านเองอาจจะไม่ลองทำแต่ได้โปรดเปิดโอกาสให้ญาติทั่วไทยได้ลองทำ ผมเองเนี่ยมีคนมาบอกว่าบ้าทำวิดีโออะไรก็ไม่รู้เรื่องบางคนเนี่ยก็ดูไม่จบแต่ทุกวันนี้เนี่ยผมจะกราบขอร้องคนที่แบบ คือคือเจอหน้ากันแล้วอาจจะอะไรก็แล้วแต่ผมบอกว่าผมอาจจะดูแปลกไปแต่ถ้าดูวิดีโอนี้ แล้วบอกต่อให้หน่อยเนี่ย ผมว่ามีโอกาสแล้วโอกาสช่องทางต่างๆนะครับ ที่นอกเหนือจากช่องทางง่ายๆแบบบ้านๆเนี่ย ผมได้บอกไว้ ทั้งหมดอะเท่าที่รู้อะ บอกไว้หมดแล้วนะครับก็ ขอความกรุณานะครับ หวังว่าท่านจะเมตตากรุณา ขอบพระคุณจริงนะครับให้ญาติ ทั่วไทยได้พิสูจน์ สวัสดีครับ